ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
หรือไม่ เธอก็เป็นเจ้านางย่าล่ากลับชาติมาเกิด
จะบ้าหรือไง เจ้านางยอลาเพิ่งมาหลอกพี่ไม่กี่วันมานี้เอง จะกลับชาติมาเกิดได้ยังไงฮะ
ก็ร่างอวตารไงคะ
โอ๊ย
เดินดีๆสิครับคุณ
ฉันน่ะเดินดีแล้ว คุณนั่นแหละเดินไม่ดี
นี่ เดินชนกันแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับละครน้ำเน่าเลยนะคุณ
คุณนั่นแหละเน่า
แต่มันก็ยังไม่เท่าเดินชนกันหกล้ม แล้วก็จ้องตา ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง เฮ้ยนี่คุณรู้ไหม ผมเล่นละครมาสามเรื่อง ต้องมีบทหกล้มและจ้องตากันทุกเรื่องเลยนะ
ไม่รู้ เพราะฉันเป็นนางร้าย ไม่เคยเล่นบทแบบนั้น
อ๋อ ใช่สิ คุณก็คงเคยเจอแต่บทมอมยา หรือไม่ก็หม่อมเหล้าพระเอก
ใช่ บทแบบนั้นนะ ฉันเจอมาเจ็ดแปดเรื่องแล้ว ฉันถนัด
แต่บทที่ลงอ่าง อาบว่านยาทำเสน่ห์เนี่ย นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม มีอะไรคุณ
แล้วถ้าความจริง มันไม่ได้เป็นแบบในละครล่ะ
เจ้าไม่ยอมให้เสียเวลาเลยนะ ดาราราย
นี่จะเลี้ยงอีกแล้วเหรอคะ
แต่งานเนี้ยพ่อเลี้ยงธาดาเป็นเจ้าภาพจัดที่โรงแรมแก ไฮโซไฮโซคงมากันเพียบอืม
แหมแต่งานพวกนี้เนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับให้ไฮโซไฮซ้อไปแข่งขันอวดอร่ำอวดรวย คนพวกนี้เนี่ยนะคะไม่รู้จักลดละเลิกกันเลยนะคะ
อืม อืมค่ะ
จริงที่สุดเลยค่ะพี่บีบี ลินซี่เองเนี่ยบอกตามตรงเลยนะคะว่าเบื่อความ shallow แบบนี้มาก
อืมใช่เลยค่ะลูกขา I understand you อืม ลินซี่คะ
ค่ะ
ไปกันเถอะค่ะ
ไปไหนคะ
ก็ไปเตรียมเสื้อผ้าไงล่ะคะ
ไม่จริงค่ะพี่บีบีคะ
ใช่ค่ะและงานนี้นะคะเราต้องขัดเพชรขัดพลอยอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะงานนี้เราต้องแพ้ไม่ได้นะคะ
เจ้านาง
พ่อเลี้ยงทาดาผู้นี้เป็นใครกัน
พ่อเลี้ยงทาดาเป็นนักธุรกิจใหญ่โตของที่นี่ ทำธุรกิจที่ดินจนร่ำรวย แล้วเปิดสถานบันเทิงใหญ่โต เป็นคนใจบุญสุนทาน บริจาคการกุศลทีละหลายสิบล้าน
อย่างนั้นหรือ แต่ตอนที่ข้าเจอมัน ข้ากลับรู้สึกได้ถึงความมืดในจิตใจ
ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น เขาว่ากันว่าพ่อเลี้ยงทาดาเปิดธุรกิจมืดอยู่หลายอย่าง ผมว่าที่เขาจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับเจ้านาง เพราะว่าหลงเสน่ห์เจ้าแสงล่ามากกว่า เจ้านาง ถ้าเจ้าตัดสินใจไปงานนี้ เจ้ายิ่งต้องห่างคุ้มออกไปอีก อำนาจของเจ้าก็จะยิ่งลดลง
จะเป็นไรไป ในเมื่อข้าเลือกแล้ว ที่จะใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ ได้สุข ได้รัก เยี่ยงมนุษย์ สายตาของเจ้า ที่มองข้า หมายความเช่นไร
ผม ผม ผมชื่นชมเจ้านาง ผมยกย่องเจ้านาง นี่ก็ผิดด้วยหรือ
แต่เจ้าเป็นเหลนของเหลนข้า จะทำเช่นนี้อีก
แต่เจ้านาง แต่ตอนนี้เจ้านางเป็นเจ้าน้องของผม
เจ้าไปเถิด ฉันต้องไปเตรียมตัวสำหรับคืนนี้ ข้าเองก็ต้องไปเตรียมตัวเช่นกัน
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิด